แหงเอ็นทั้งหลายบอกเลยของน้องดาวนะ ทุกคนมาลุ้นกันว่าข้าวเราจะเยอะแค่ไหนนะคะวันนี้
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่นสาวภูไทจ้า วันนี้ก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศนะคะรถเพิ่นเกี่ยวแล้วแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาเทลงให้เฮาเบิ่งเนาะว่าเฮาสิได้ข้าวหลายปานใดปีนี้ทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยค่ะ
ทุกคนมาลุ้นกันว่าข้าวเราจะเยอะแค่ไหนนะคะวันนี้ลุงจอยแบบใจใจมักม่วน มาทดสอบแล้วหนึ่ง เป็นยังไงลุงจอย แบบผู้ใดใจมักม่วนก็มานะทุกคนนี่ ผู้หน่วยตรวจถึงที่นะคะวันนี้ หมดแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เพื่อนเก็บไว้อยู่บนรถอีกครึ่งหนึ่งหรือเปล่าคะเนี่ย
โอ้โหยังอีก
ยังอีกเครื่องหนึงเหรอ
เอานั่นเอาเขาเอาทางหน้าลงบ่
มันผิดทาง
จะได้เหมือนเขาเขาหนัดเบิ่ง
นี่ล่ะทุกคนข้าวเฮาทุกคนมาถ่ายกันว่าจะได้จากกระสอบปีนี้นะคะแห้งเฮ็ดแห้ง
ใส่สิได้ร้อยร้อยโต
เฮ็ดแห้งหลายบอกเลยคนน้องดาวนะ ทุกคน เอฟ ซี ก็คืองงแล้ว
ร้อยสอบตัดตัวออก
เอฟ ซี มาซอยก็คือนี่ละแบ่งให้เลยผู้ละซิปกระสอบนะคะ ปีหน้า แค่นี้ก็เยอะแล้วนะคะนี่ประมาณพันพุละ ลบศูนย์ออก มาลุ้นกันเดี๋ยวไทยบางอีกเนาะมือใดเทียนนะเนาะเนาะมือเขากองน่าจะ
แมน เอาของเอง
ตากไว้กี่วันคะอันนี้
ห้าแรง ห้าวัน
ห้าห้าแดดเหรอ
ห้าเดทพุ่นละ
ห้าแดดห้าวันตากไว้ห้าวันนะคะ
สี่ห้าเดทพุ่นละ
เดี๋ยวค่อยมาติดตามอีกทีนะคะ ซีรีส์ข้าวเราก็จะ จะไปจบที่กินข้าวใหม่ว่าแซ่บบ่เป็นแบบไหนเนาะให้ทุกคนรอติดตามนะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ค่ะ ทุกคนแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กันว่า ปีนี้โคกโนนาเฮาจะจักกระสอบนะคะ รอติดตามด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หม้อได้มันนา
ปีนี้ก็ได้ประมาณนี้ค่ะทุกคนนะคะ ก็ทายกันมาได้นะคะว่าสิได้ส่ำใดนะคะทุกคนเม็ดข้าวก็ประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้เก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ น้องหมาที่มานำรถเกี่ยวเป็นตาแพงดีนะคะ ก็เลยถ่ายมาฝาก พี เอฟ ซี